สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีคนเลี้ยงช้างไทยแลนด์นะคะแม่แม่จ๋าวันนี้มากับแยงใหม่เนาะแม่แม่นะคะ เป็นแยงของพี่ใบทองนะคะที่นั่งเนาะนะคะ ทำใหม่นะคะ ให้ช่างให้ช่างที่ทำบ้านแหละ ช่างทำบ้านนี้เป็นทุกอย่าง <laughs> ทำบ้านทำรถนะคะ แล้วก็ทำแยงด้วย แยงเป็นครั้งแรกนะคะ ที่เขาทำคือไม่มีเครื่องดัดอ่าดัดเหล็กเนาะนะคะ ไม่มีเครื่องกลึงเครื่องดัดเหล็กเลยนะคะเขาก็แบบทำหลายวันมากนะคะ ค่าช่างก็ไม่แพงนะคะ <laughs> ทำหลายวันมากเลยทำยากมาก
ทำยาก ทำทำยากกว่าทำบ้านอีก
ทำเกือบ ทำยากกว่าทำบ้านเขาบอกนะนะคะทำยากมากเขาบอก ก็คือแบบพี่โดบอกให้เขาทำเขาก็เลยแบบไม่กล้าขัดเนาะเพราะว่าเราใช้บริการเขาตลอดนะคะ อันนี้ทำนี่น่าจะเป็นสัปดาห์ได้มั้งเนาะ <laughs> เนี่ยนะคะอันอันนี้คือเครื่องดัดอัตโนมัติของเขานะ ดัดเองเขาทำมันเป็นเหล็กที่เหลือเนาะนะคะ เป็นเสาบ้านนะคะเขาก็เอามาทำทำเป็นสัปดาห์เลยนะคะ ถ้าปกติเขาจะเก่งเรื่องแบบทำบ้านเนาะแต่อันนี้ดัดเองทำเองก็ถือว่าโอเคนะคะเหล็กหนานะคะอ่าพี่โดก็จะมาพ่นสีเองเนาะก็ทำเสร็จเมื่อวานนะคะ ส่งงานเมื่อวานนะคะ สวยนะคะแม่แม่สวยนะคะพ่นสีเองกลางแดดร้อนๆเลยนะคะ <laughs> ทำ
เพราะว่าอันอันเก่าเนี่ยมันมันเขาใส่เหล็กเหล็กเหล็กบาง
เหล็กบาง อันเก่าเนี่ย อ่า เรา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 ตอนนั้นเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่อะ
สามพันห้า
สามพันห้า สามพันห้านี่รวมอุปกรณ์ค่าช่างของเขาเรียบร้อยนะคะแต่อันนี้เราซื้ออุปกรณ์เองนะคะ
ใช่
เราซื้อของเองเนาะ ซื้อของเองแต่ว่าจ่ายแค่ค่าช่าง ค่าช่างเขาเอาสองพันห้านะคะ สองพันห้าแต่ว่าแบบมันก็ไม่คุ้มเขาหรอกเขาทำเป็นสัปดาห์แล้วนะคะ เพิ่งจะเสร็จนะ มาทั้งแบบมาทั้งคุณตาคุณยายเลยนะคะ ยายก็มาเฝ้านะ มาช่วยจับนั่นจับนี่ แล้วก็คืองานเขาก็ละเอียดนะ เพราะว่าจะให้ละเอียดแบบเป๊ะๆสวยๆเลย มันก็ไม่ใช่ เพราะว่าเขา ไม่มีเครื่องดัดเนาะ เป็นการแบบดัดมือแบบเหล็กมันก็แข็งด้วยนะคะ กว่าจะเสร็จนะคะ นานนานนานนะคะทำกว่าจะเสร็จนะ อ่า ทีนี้เราก็จะพ่นสีนะคะพ่นสีเพื่อกันสนิม อันนี้เป็นสีกันสนิมก่อนใช่ไหม
ถ้าไม่ ไม่มีคะแนนทำแยงไม้เหมือนเขา
อ๋อ ไม่มีคะแนนทำแยงไม้เหมือนเขานะคะ อ่า
แยงไม้ก็สวยอยู่
ใช่แยงไม้ก็สวย แยงไม้นะคะ ไว้สำหรับ อ่า เราออกงานแบบว่าแบบเป็นแบบงาน อ่า แห่พัดยศ เนาะ อ่า งานแบบว่าที่ที่แบบว่าแบบ เป็นเกี่ยวกับ ยศนะคะ อ่า แห่พัดยศประมาณนั้นนะคะ แต่ถ้าว่า เป็นงานที่แบบรวมช้างเยอะๆนะคะ เป็นงานบวชงานอะไรนี่ก็เป็นแยงเหล็กเนาะ เพราะว่าเวลาช้างเขาไปแห่จะเบียดกันนะคะ เดี๋ยวแยงไม้มันชำรุด แยงไม้ก็สวยนะคะ แต่ว่า อ่า
หกหกเจ็ดพัน
อายุการใช้งานมันต่างกันเนาะ
แยงไม้ประมาณ
หกเจ็ดพัน เพราะว่าเขาว่าเจ็ดพันนะ ไม่ใช่หรอ เดี๋ยวนี้ของมันขึ้น
ใช่
<laughs> เจ็ดพัน ก็ไม่มี คือแบบว่าคะแนนมันก็ไม่พอ ก็เอาอย่างนี้ไปก่อน อันนี้มันเป็นเหล็ก เหล็ก เหล็กท่อนที่เป็นช่วงขา ไอ ไอเหล็กกล่องสี่เหลี่ยมนะ มันเหลือที่ว่าเราทำบ้านนะคะ อ่า ทำบ้าน ทำที่อะไรนะ เป็น อ่า ที่ที่บังแดดบังฝนนะคะ บังแดดบังฝนของ อ่า ไอ เครื่องซักผ้านะคะ วันนี้แบบแดดร้อนมากเลยนะคะ ทำกลางแดดร้อนๆ แล้วทำไมไม่กระเถิบมาอยู่ในร่ม หรือว่าให้มันแห้ง
มันไม่
ให้มันแห้งเร็วๆใช่ปะ
ใช่ครับ
อ่า ให้แห้งเร็วๆนะคะ
อันนี้เราลองพื้นไว้ก่อน
อันนี้รองพื้นเนาะนะคะ รองพื้น รองพื้นกันสนิมนะคะ อ่า รองพื้นไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วทาสีจริงสีอะไร
ผมว่าใส่สีทอง
ใส่สีทองเหรอ อ๋อ นะคะ ใส่สีทองนะคะ ใส่สีทอง สวยนะคะ อ่า ถ้าเป็นสีสเปรย์ อ่า มันจะแห้งเร็วเนาะนะคะ แห้งเร็ว แต่ส่วน อ่า ถ้าเป็นแบบสีแบบเราใช้แปรงทาเนี่ย มันจะ มันจะดูแบบ มันจะดูหนาๆนะคะ ย่างแห้ง แดดร้อนๆแบบนี้พ่นแป๊บเดียวนะคะ วางไว้ก็แห้งแล้วนะคะ อันนี้เป็นสี เราเคลือบสีสเปรย์กันสนิมก่อนนะคะ รอบแรกเนาะนะคะ รอบแรก ซื้อมาสองกระปุก สองกระป๋องน่าจะพอนะคะ กลิ่น กลิ่นนี้หอมมากเลยนะคะ เคมี <laughs> เคมีนี่หอมมาก แดด แดดแรงด้วยนะคะ แป๊บเดียวก็แห้ง อันนี้จะเสร็จทัน เอา เอาไปแห่งานในวันพรุ่งนี้ไหมพี่โด
ไปได้
ไปได้อยู่ แต่ว่าหนักนะ หนักกว่าอันเก่าอีกนะคะ เพราะว่าเหล็กแบบเหล็กหนามาก อันเก่านี่ราคา สามพันห้าร้อย ก็รวมค่าช่างค่าอุปกรณ์เขา เขาก็ต้องเลือกเหล็กราคาถูกของบางเนาะนะคะ มันก็จะต้องแบบเหลือ เหลือ เหลือบ้างสำหรับช่างเนาะ ถ้าทำแล้วไม่เหลือนี้เข้าเนื้อนี้ก็ไม่ได้นะคะ ไม่ไหวนะคะ อันนี้เราทำเองนะคะ ทำเองก็ อ่า ก็จะซื้อของแบบหนาๆ อันนี้น่าจะได้หลายปีอยู่นะคะ ได้หลายปีอยู่ เอาจนแบบพี่ใบทองนี้แบบโตเป็นหนุ่มเลยนะคะ ค่ะนะคะ สีจริงเริ่มลงแล้วนะคะ แม่แม่จ๋านะคะ สีทอง แบบสวยมากนะคะ สีทองเวลาโดนแดดเนี่ย พ่นใหม่ๆนี้เหลืองอลามมากเลยนะคะ <laughs> ไม่พ้นสีทองนะคะ บ้านเราเนาะนะคะ ให้ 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 ให้เข้ากับซุ้มสามทองนะคะ โอ้โห ดูแบบสีทองปลิวอยู่ในอ่า อากาศสิลอยอยู่ในอากาศ สวยมาก
มีระดับหน่อยครับ
ฮะ
มีระดับหน่อย
มีระดับหน่อยเหรอ
ใช่เวลามีคนนั่งคนอะไรเขาก็อยาก
อืม ใช่ แยงแยงสีทองใช่
ดูเป็นเป็นเป็นเกียรติ
<laughs> ถ้าเป็นแยงไม้ก็จะ จะเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยเนาะ แยงไม้ก็ราคาแพง เจ็ดพัน คะแนนนะคะ เจ็ดพัน คะแนน เอาไว้ก่อนนะ <laughs> ไว้ก่อน เก็บคะแนนแป๊บนะคะ สวยๆ ซื้อมาสองกับสามกระป๋องใช่ไหม สามกระป๋องพอไหมคะ
ก็ทำให้พอ
ทำให้พอ เพราะว่ามันเป็นการพ่นเนาะ อืม เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จจริงๆนะคะ แม่ๆจ๋า โอ้ ค่ะ นะคะ นี่ก็คือผลงานเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็สเปรย์อะไรอีกคะ
อันนี้เคลือบ
เคลือบเงา
ใช่
อ๋อ
เคลือบไม่ให้ถลอกไม่ให้
ไม่ให้
ให้สีแบบ
ให้สีมันคงทน
ใช่ครับ
ทนทาน เงางามใช่ไหมคะ
ครับ
<laughs> เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว ทำเองนะคะ อ๋อ มันเป็นสีเคลือบแล้วทีนี้มันก็จะเงาเนาะ
ใช่ครับ
แบบโดนแดดนี่วิบวับวิบวับเลยนะคะ
ก็คือแบบ
แม่แม่จ๋า
กันถลอกกันอะไรนะ
กันถลอกได้ด้วย มันเป็นสีเคลือบ กันถลอกได้บ่
กันถลอกได้ครับ เนี่ย เนี่ยตัวนี้นะก็อาจจะถลอก
กว่าจะถลอกใช่ไหม
ถ้าเราเอาแต่สี ถ้าว่าโดนขูดก็
สีสีทองมันก็ อ๋อ สีเคลือบด้วยนะคะ ใกล้แล้ว ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ อืม หมดสีทองสามกระปุกไหม
สามครับ
สาม สามกระปุกเลย สวยสวยนะคะ อันใหม่ แยงใหม่ของพี่ใบทอง พี่ใบทองมีแยงสามอันแล้วใช่ปะ
<laughs> สามแล้ว
<laughs> เยอะมากเลยนะคะ สามอันแล้วนะคะ
แยงเก่าไหม
แยงเก่า ก็ทำใหม่
วันนั้นแยงเก่าแล้วก็เพิ่งทำใหม่ เพิ่งทำใหม่วันนั้นน่ะ แต่ว่าเพิ่งทำใหม่ เด็กไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
อ่ะแล้ว ก็เอาแค่ขอบขอบเหรอ
ใช่ก็คือแบบเราเคลือบไว้กันถลอกเฉย
อ่ะแล้วทำไมไอ้พวกแบบไม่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 แบบ ไม่ฉีดทุกทุกอันเลย
อันนี้เหรอ
ไม่ใช่
ฮะ
พวกเหล็กพวกอะไร เห็นคุณฉีดแต่ขา
ครับฉีดตรงไหนที่แบบ เงาเงา
เนี่ย เหล็กอันนั้นนะทำไมไม่ฉีด เออ ใช่ แบบนั้น ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็ฉีดหมดไง เคลือบสีไว้ไง ไม่ทำสั่งเขาอีกนะคะ <laughs> น่าจะเสร็จก่อนฝนมานะคะ
โอ้เด็ดขนาดนี้ก็แห้งแล้ว
ใช่ ฟ้าเริ่มมืดมาแล้วนะคะ วันนี้แดดร้อน อืม เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว รอแห้งอย่างเดียวนะคะ พร้อม พร้อมไปแห่งานได้นะคะ <laughs> เรียบร้อย แยงสีทองของพี่ใบทองนะคะ โอเคนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ